ก็กราบสวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ผมเอาเพนียดบ่วงมาครับ เดี๋ยวตอนบ่ายผมจะเอานกดินออกไปครับ ผมจะลองดูครับว่าระหว่างเพนียดบ่วงกับนกต่อดิน ใครจะมีแต้มครับ เพราะว่าวันนี้เห็นแดดครับ นี่ครับหมายครับ สภาพหมายครับ ภูเขาครับ นี่ครับ สภาพหมายก็ประมาณเนี่ยครับ นี่ครับ ผมจะเข้าไปเล่นนู้นครับ เขาทางในนู่นครับ นู่นครับ เข้าไปเล่นในซอกเขาเลยครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ แดดออกครับวันนี้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับผม ติดตามดูว่าผมจะจับเชลยได้ไหมครับ เดี๋ยวเข้าไปลุ้นกันครับ เดี๋ยวผมเข้าไปเล่นในภูเขาเลยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวติดตามดูครับ ครับ ผมมาถึงข้างในแล้วครับ หมายก็จะประมาณนี้ครับ นกเยอะครับ แต่ว่ามันจะอยู่บนยอดเขานู้นครับ ผมเปิดลำโพงเช็คดูแล้วครับนู้น ผมต้องขึ้นไปใส่มันครับ มีเสียงใหญ่ เสียงอย่างเพราะเลยครับ ในเขาเนี่ยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับ นกบินสูงมากเลยครับ บินอยู่บนยอดเขาเลยครับ นี่ครับ นู้นครับ ยอดบนนู่นครับ นู่นได้ยินเสียงไหมครับ ขันอยู่นู่นครับ นู่นครับ หมายก็ประมาณนี้แหละครับ ที่ผมเล่นนะครับ สายพนงเพนียดก็ประมาณนี้ครับ ภูเขาครับ นี่ก็ภูเขาครับ ป่าทั้งนั้นครับ นี่ครับ น้องมันมาเก็บหอยหอม มันบอกว่ามีหลิ่วตันครับ อยู่ในร่องคลองนี่แหละครับ ช่วงนี้ครับ โอเคครับ ลูกนี่สูงเกินไปขึ้นไม่ไหวหรอกครับ คนเดียวครับ ผมกลัวเจอหมูป่า เจอแม่ลูกอ่อนนะครับ เพราะมีหมูป่า มีเลียงผา มีอะไรหลายอย่างครับ นี่ครับ ไม่ใช่เขตสงวนนะครับ นี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมไปหาที่ใส่ก่อนครับ เรียบร้อยครับ เอากันเลยครับ สายภูเขาครับ นะครับ เรียบร้อยครับผม โอ้ ทำไมติดเท้าเดียวเนาะ บินโฉบครับ นั่นนะครับ โอ้ นกยังลู่เลยครับ บินโฉบอย่างดีเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเอานกลงก่อนครับ นู่นครับ ห้อยโลเลอยู่นู่นครับ สำหรับเพนียดบ่วงครับ นี่ครับ ลงมาถึงพื้นสายภูเขาครับ ดูเลยครับ ป่าทั้งหมดครับ ภูเขาครับ ผมใส่ต้นกระถินนี่ครับ ก็ถ้าเสียงไม่ชัดหรือว่าภาพเบลอก็ขออภัยได้ครับ ผมยังไม่ซื้อกล้องตัวเล็กๆมาติดเพนียดเลยครับ นี่ครับ เพนียดบ่วงครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ข่ายหลังเขาครับ ทำใช้เองครับ สปริงก็ประมาณเนี้ยครับ เกลียวใหญ่เกลียวหนาครับ พับเก็บได้ครับ คันควงครับ พับเก็บลงมาทางตูดนี่ครับ พับเก็บลงมานี่ครับ นี่ครับ เอาไหม สายภูเขาครับ นี่นกต่อครับ เอา เอา ตาแดงทั้งสองเลยครับ เอา เอา ยังตื่นๆอยู่ครับ นกไม่ค่อยได้ออกครับ นานๆจะได้ออกครับ เคาะสนิมครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวผมเอานกออกนะครับ นี่ครับ ตัวสวยๆครับ งามๆเลยครับ นี่ครับ โอเคครับ ก็หมานแล้วครับ หนึ่งแต้มครับ ลุ้นนำกันครับพี่น้อง สิเห็นบ่ครับ ลงมาจับโคมไฟแล้วครับ ตีนเขาครับ ทางครับ อวยหน้าแล้วครับ อวยหน้าแล้วครับ พู้นพี่น้อง ไกลๆ ในเขา ซอกเขาพุ้นครับ ทางกลับบ้านครับ นกหลายครับ ยามมื้อแลงครับ ตีนเขาครับ ถ้าเบิ่งครับ สิเป็นจั่งใดครับ อวยหน้าอวยหลังอยู่พี่น้องเอ้ย สิลงบ่ เรียบร้อยบ่ นกมันบ่ค่อยสู้นกต่อครับ มันรบกันเองครับ เอา บิน บิน นกต่อเร่งแล้วครับ ลงแท้ ลงแท้ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อย เหนียวบ่มึง สปริงผมอ่อนครับ ถืกแต่ตีนเดียวครับ สปริงมันบ่แข็ง เดี๋ยวผมเกี่ยวใหม่ครับ นี่ครับ สปริงมันไม่แข็งครับ หนูตัวหนึ่งบินออกไปแล้วครับ นี่ครับ สปริงมันไม่แข็งพอครับ กำลังมันไม่ได้ครับ นี่ครับ โลเลเลยครับ ก็เต็มข้อครับ แต่สปริงมันกำลังมันไม่ถึงครับ สองตัวแล้วครับ เดี๋ยวเกี่ยวสปริงใหม่ครับ นี่ครับ ระบบก็ถือว่าโอเคครับผม คลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เป็นคลิปสั้นๆ แล้วกันครับ คลิปนี้ ค่ำแล้วครับ ตะวันตกดินแล้วครับ โอ้ เหนื่อยครับ เดินขึ้นเขา ทางกลับบ้านครับ เห็นขันเลยแวะใส่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเอานกลงมาก่อนครับ โอเคครับ หลังจากเอานกลงมาครับ ต้องซื้อกล้องตัวเล็กๆ มาติดแล้วครับ นี่แหละครับ เพนียดก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ สปริงมันอ่อนครับ เอา เอา ตัวสวยๆ เลยครับ แต้มที่ 2 ครับของวันนี้ โอ้ หานกสู้นกต่อยากครับ มันไม่ค่อยมีแดดครับ นี่ครับ สวยๆ เลยครับ ลายตามนี้เลยครับ จากเสียงไหนครับ ค่ำแล้วครับ นี่ครับ นกต่อเล่นดีครับ เล่นได้หมดวันครับตัวนี้ครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเอานกออกแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ ลายสวยๆ ครับ ก็นี่แหละครับ สำหรับการออกหมายวันอาทิตย์ครับ สองตัวครับ กับเพนียดบ่วงครับ ก็แจ๋วอยู่ครับ แต่สปริงยังอ่อนอยู่ครับ เดี๋ยวไปดึงสปริงขึ้นอีกครับ เอาสปริงให้แข็งกว่าเดิมครับ นกต่อก็เล่นได้หมดวันครับ ตัวนี้ครับ แน่นอนครับ ในป่าในรกขันหมดครับ นกตัวนี้ นี่ครับ ก็ขอสิ้นสุดคลิปแล้วครับวันนี้ ก็เหนื่อยแล้วครับ ทั้งวันเลยครับวันนี้ นกต่อก็เอาดีครับ เอาจนไม้สุดท้ายครับ ใส่ไม้ไหนขันไม้นั่นครับ ผมใส่ประมาณ 10 กว่าไม้ครับวันนี้ ขันทุกไม้ครับ ก็อยากกลับบ้านไปนอนแล้วครับ เดินๆ แล้วครับ นกเสือเฒ่าครับ ไอเสือเฒ่าครับ นกต่อก็อายุมากแล้วครับ ขานี่จนขาวหมดแล้วครับ ก็ชิวๆ ครับวันนี้ กับวันหยุดงานครับ ยิ่งเหนื่อยกว่าทำงานอีกครับ ไปต่อนกครับ ก็สปริงมันอ่อนครับ มันไม่รวบสองขาครับ มันได้ทีละขาครับ เพราะว่านกมาจับปุ๊บมันกระตุก บางทีมันติดตีนครับ นกขยือบินมันถึงกระตุกออกครับ สปริงมันอ่อนไปครับ ต้องดึงสปริงใหม่ครับ เดี๋ยวผมพันสปริงขึ้นอีกครับ ให้แข็งกว่าเดิมครับ แต่ผมว่าก็โอเคนะครับ ถึงสปริงอ่อนก็ สปริงอ่อนมันก็ดีอีกอย่างหนึ่งครับ นกมันไม่ค่อยช้ำครับ มันห้อยลงมาแล้วมันหมุนตัวได้ครับ สปริงแข็งมัน ผมว่ามันรวบสองขาก็จริงอยู่ครับ มันดึงขาลอยครับ ยังขันอยู่นะครับ เป็นหลิ่วแกมครับตัวนี้ เสียงกลางครับ มีคารมครับนกพวกนี้ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นหลิ่วแกมครับ โอ้ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอสิ้นสุดคลิปเพียงแค่นี้ครับ นี่ครับ ก็ได้สองตัวครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ สองตัวครับผม ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบบุญขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับผม แล้วเจอกันกับคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมไปดัดแปลงสปริงครับ เดี๋ยวผมจะเก็บให้ดูครับ เพนียดผมว่าเป็นยังไงครับ เอาไหม ไม่เอาครับ เหนื่อยล้าทั้งวันแล้วครับ มันเซ็งแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเก็บให้ดูครับ ว่าผมเก็บยังไง เพนียดผมก่อนจบคลิปครับ ถือว่าเก็บไปเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวม้วนหางก่อนครับ นี่ครับ หางม้วนได้ครับ ม้วนเก็บเลยครับ นี่ครับ ม้วนเก็บเข้าใต้กรงครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สปริงครับ เก็บ เชือกเราก็จะดึงเอาเอ็นนี่แหละครับ กลับไปกลับมาครับ นี่ครับ พันกับเอ็นครับ สายป่าก็วันหนึ่งสองตัวก็ถือว่าโอเคครับ วันหนึ่งสองตัวสำหรับผมครับ การขึ้นเขาขึ้นรกขึ้นป่าครับ ดูเลยครับ มันมีทางก็จริงอยู่ครับ แต่ว่าอันนี้มันจะถึงบ้านแล้วครับ เขาติดบ้านนะครับ แต่ว่าเมื่อเช้าผมไปเอาตัวนี้ก็หน้าแหล่หน้าดำพอสมควรครับ บุกป่าฝ่ารกครับ นี่ครับ นกต่อครับ เล่นได้หมดวันครับ นี่ครับ เล่นได้ทั้งวันครับ ใส่ไม้ไหน ขันไม้นั้นครับ รับประกันเลยครับ ป่าลอยครับ ตัวนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเก็บนกกลับบ้านนะครับ อยากกลับบ้านแล้วครับ เชิงดิ้นๆ แล้วครับ ขอบคุณครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ